เราจะรอมันเหรอ รอได้นะ เพราะว่าพี่หยงมีไนท์ อุ้ย เกลี้ยงเลย
พี่
อุ้ย พี่หยงได้สองคิว
เห็น
สวย
พี่เล็กเอ๋ไหนหมดเร็วจัง
พี่หยงได้สองคิวอ่ะน้อง
หมูแดงเลยเว้ย
สวย ของแดงด้วย หูทติว พี่หยงเปลี่ยนก่อนแล้วกัน เฮ้ย เอ็งยิงเจ็บตั้งเยอะ ใครไม่มีเกาะไหม พี่หยงไม่มี พูดตรงๆไม่มีจริง
พี่ตีผมยิงได้ตัว
อุ้ยมันมาแล้วร้อยตีนร้อยตีน ลุย
พี่พี่
ยิง เอาแล้วไปแอบในนั้นทำไม ยิง ไป เฮ้ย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 
นี่
โอ้ยเฮีย
มันอยู่ฝั่งผมอะผมโหนสลิงไปไม่ได้อะมันนอนเก็บ
พี่มานอนเก็บเห็ดนะ
อยู่
ขึ้นมาช่วยพี่หน่อย โอ้โห สองตัวเลยแม่ย้อย สวยสวยสวย สวยล้มหนึ่งแล้ว ใจเย็น ใจเย็นล้มหนึ่งแล้ว
ผมว่าอยู่ยิงมันไม่ตายก็ถึงธรรมดา
เอาไอ้เชี่ยชนะ อุ้ย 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 หมา หมา อุ้ย ยิงหมาหน่อย กระสุนไม่พอลูก กระสุนไม่พอ กระสุนไม่พอยิงหมา
ตายผม
กระสุนไม่พอยิงเขียด หนู อู้ ปืนเขียวนะเนี่ย ปืนเขียวครับ ปืนเขียว ปืนเขียว โคตรตึง ปืนเขียวบอกเลย เดี๋ยวจะหาว่าไม่เชื่อไง โอ้โห ของมันไม่ค่อยมีอะไรหรอก มันไม่ได้ฟาร์มมาตี้ใหม่แน่เลยอ่ะ
ผมแค่ เอ็ม เค มันมีแบบบันทึกวิจัยด้วย
เออ ก็นั่นน่ะดิ
ไม่เก็บ
เดี๋ยวพี่หยงไปดูของกล่องของพวกหนูก่อนนะจ๊ะ
แอนเขียวสาม
ทำลายล้าง
กล่องเองอยู่ไหนกันหมดวะ มันเก็บกล่องเองยังลูก โอ้โห โอ้โห
ไม่เอาแมนตัวเอง
อุ้ยหนู เอ็ม เค วัน ไอ ว่ะ เอ็ม เค Steel ว่ะ เอ็งเอามาเหรอ เอ็งพก เอ็ม เค Steel มาเหรอ
พี่ตติวผมตกแน่เลย
อ่ะเดี๋ยวพี่เอาไปคืน ไม่เป็นไร พี่เอาไปคืนได้
กระเป๋าผมเต็มแล้วเนี่ยพี่
อิ่มเลยสิ พี่หยงกระเป๋าห้าไง ชานจะกลับฝั่งไหนลูก
ทางสั้นพี่ทางหลงยิงสั้นอ่ะ
ได้ลูกอู้อิ่ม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 
ยิงนี่ผมได้ เอ็ม เคสติง
อุ้ยอิ่มมากเลยลูก พี่หยงอะวางแผนกับน้องไว้ว่าเราจะเข้าทองกันเพราะว่า เราไม่มีตังเลยเราจนมาก แต่น้องตุยไง
ผมมีอยู่สิบสองล้านผมไปสุ่มปืนแม่งโคตรเกลือ
ขอโทษด้วยนะลูกที่พี่หยงช่วยหนูไม่ได้อ่ะ
ปืนกับก่อโคตรเกลือเลยพี่
ที่พี่หยงช้าปะ ปะลูกล้อลอยแล้วลูกรวยแล้วสามจุดสองล้านเองว่ะ
เมื่อวานเนี้ยพี่พี่พันทองไม่ใช่ คนเดียว
ชานเองได้เท่าไหร่
สองจุดหกถ้ารวมทั้งตัว